ที่สำนักงานกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สาขานคร Los Angeles มลรัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือชื่อเดิมว่ากรมส่งเสริมการส่งออกในต่างประเทศ ซึ่งเป็นองค์กรของภาครัฐกระทรวงพาณิชย์ จัดให้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณ ภายใต้เครื่องหมาย ThaiSelect แก่ผู้ประกอบการร้านอาหารไทย ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้ระบุไว้ โดยในวันนั้นได้มีร้านอาหารไทยกว่า ยี่สิบห้า ร้าน ในเขตนคร Los Angeles และเมืองใกล้เคียง ที่เข้าร่วมในโครงการ และได้รับพิจารณาในการเข้ารับใบรับรอง ThaiSelect จากอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ นางศรีรัตน์ รัฐปานะ ซึ่งเดินทางมาจากประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้ร่วมสนทนาถึงปัญหาและข้อคิดเห็นต่างๆ จากผู้ประกอบการร้านอาหารไทย เพื่อเป็นข้อมูลในการนำไปปฏิบัติและแก้ไขต่อไป
โดยทั่วๆไปเราก็เรียกว่า ประสบผลในระดับหนึ่งนะคะเป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เราเองก็คิดว่าน่าจะทำให้ดีขึ้นได้มากกว่านี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้มาตรการวิธีเดียวกันสำหรับทั่วโลกในการที่จะโปรโมทนะคะสินค้าอาหารรวมทั้งร้านภัตตาคารอาหารไทยด้วย แต่ต่อไปนี้เนี่ยคงต้องดูความแตกต่างของตลาดนะคะในการที่เราจะ โปรโมทหรือว่าจะพัฒนาในด้านของ การส่งออกสินค้าอาหารของไทยแล้วก็ ร้านอาหารไทยนะคะในในประเทศต่างๆอาหารไทยก็ popular มากขึ้นเรื่อยๆเพราะมีนักท่องเที่ยวเข้าตลาดไทยมากขึ้นแต่ว่าวิธีการต่างหากที่เราไม่ควรจะทำเป็นลักษณะ เขาเรียกว่ากว้างๆแล้วก็เหมือนกันเป็นระนาบเดียวกันนะคะคงต้องดูว่ามีลักษณะพิเศษอย่างไรในตลาดที่เราจะเข้าไปดำเนินการซึ่งความคิดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องของ Kitchen to the World อย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นหมายถึงว่าเรากำลังปรับแปรเปลี่ยนแปลง พัฒนาวิธีการทำงานของเราให้ให้มีโจทย์ที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็โฟกัสมากขึ้นในสถานการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะท้าทายในแง่ของสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกนะคะรวมทั้งความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เป็นเรื่องที่ในเชิงโครงสร้างภาพรวมแมกโครเนี่ย เราก็ต้องมองไปในอนาคตด้วยก็เรียกว่าเป็น ช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับประเทศไทยแล้วก็ประเทศต่างๆด้วยนะคะทั่วโลกค่ะ
รสชาติไทยแท้ ThaiSelect